รับบทเศร้าไม่เคยพอเนาะชีวิต ฟ้าลิขิตหรือกรรมแต่ปางไหน จึงซ้ำเติมสาวบ้านนาผู้รักไกล สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนจ้า พบพ้อกันอีกแล้วกับพอลล่ารากินีพี่น้อง กะสวยกะอยากคนซังกะหลาย พบพ้อกันยามเที่ยงๆ พี่น้อง กำลังสิเตรียมเมนูกับข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย แกงหน่อไม้อีกแล้วจ้า สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้ะ
พี่น้อง มื้อนี้หน่อไม้เฮาสิแกงนะ เฮาสิแกงหน่อไม้นี่นะจ๊ะ เอิ้นหน่อไม้สางไพรภาษาลาว มาปอก แต่นี่นั่นน่ะสิผ่าบั้งข้าวหลาม ผ่าบั้งข้าวหลาม บั้งข้าวหลาม บั้งข้าวหลามเฮ็ดเองนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อดอก เจ้าถามว่า ได้กินข้าวใหม่แล้วบ่ เฮ็ดบั้งข้าวหลามแล้ว บ่จ้ะ เอาข้าวเก่าเลยเฮ็ดจ้ะ แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ ตอนเที่ยงก็สิแกงหน่อไม้อีกแล้ว แกงหน่อไม้ซุ่มแซวเลยพี่น้องเอ้ย แมงมาแล้วนะ ไม่ครับ กระเป๋ามันนี่แกงซับ
โอเค ไปกิน
มาให้บ่ หลานสาวข่อยพี่น้อง
มาสิจัก ตักสามพอแล้ววะ
อันนั้นจะออกก้อนแกง
นี่ บั้งข้าวหลามพี่น้อง พอดีเต็มปากเต็มคำ มันคือบั้งข้าวหลาม มันสุกจะบ่สุก
สีเขียวนั่นน่ะ
ฮะ
คือสีเขียวนั่นน่ะ
ใส่ใบเตยเด้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้หลานสาวก็สิมาแกงหน่อไม้ให้กินจ้า สิโชว์ฝีมือ สิโชว์ฝีมือว่าสิมาแกงหน่อไม้สู่กินจ้า สิแซ่บหรือสิเค็มก็บ่รู้นะจ๊ะ แต่ว่าปกติเวลาเพิ่นอยู่บ้านก็มีแต่เพิ่นแต่งอยู่แต่งกินอยู่แล้วพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำ นึ่งข้าวตักน้ำ แต่งพาขอกพาข้าวให้พ่อให้แม่แล้วเรียบร้อย จั่งไปไสได้พี่น้อง ยามเที่ยงก็แต่งพาข้าวยามแลงก็แต่งพาข้าว ไปไสบ่ได้ดอกจ้า ก็ต้องแต่งอยู่แต่งกินให้พ่อให้แม่ มื้อนี้ก็สิมาแกงหน่อไม้สู่กินจ้า สาวอ๋อมแอ๋ม นี่พี่น้อง หน่อไม้งามบ่ เป็นหน่อไม้แหนงใหญ่เนาะ
คือบ่งเล่นนี่
พี่น้องจ้า
คือบ่งเล่นนี่ไหมเนาะ
นี่แหละ เอาสิแกงหน่อไม้สร้างไผ่พี่น้อง แซ่บ
งาม
สิอ่อนสิแซ่บหน่อไม้อันนี้นะ
เนาะ
หน่อไม้ปลูกนะจ๊ะ น้อยหาปรุงปูปลาตะไคร้นี่จ้ะพี่น้อง ใส่เหล็กบักหลานะ มีบ่ มีแต่ผักกระป๋องเบียร์บ่ ปะ สิขายหรือสิแลกขนม
เฮ้ย มีอีกสอบหนึ่ง
มีอีกสอบหนึ่งบ่ พี่น้อง ไอ้เตสอง
มีบ่ลูกเหล็กอันนี้นะ รถจักรห้างแล้วก็หม้อไฟตายอันนั้นได้
บ่มีละ อันนี้กระป๋องเบียร์เด็กน้อยไปหาเก็บมา น้องตากับน้องตีนไปเก็บมาไว้แลกขนมพี่น้อง เรามีเหล็กติละตะ เนี่ย บางมื้อกะสิพากันพายกะต่าเลาะบ้านไปหาเก็บเหล็กมาไว้แลกขนมแลกเงินพี่น้องเอ้ย สองพี่น้องเพิ่น อันนี้เอาขวดกระป๋องเบียร์มาแลกเงินจ้า แลกขนม เสียขนมแล้วสิได้เงินละ เอาไปเงิน เอาไปขนม เป็นกิโลละ กิโลเท่าไหร่มันขายได้บ่
ค่ากินน้ำแข็ง
บ่ คันเป็นกิโลก็ขายได้บ่ โลเท่าใด
เหล็กกระปูก็มี
เหล็กกระปูก็มีบ่
บ่มี มีแต่ขี้ดินเนาะ เม็ดว่า บ่มีเหล็กบ่ หือ
บ่มีเหล็ก
เบิ่งลูก
อ้าว บ่ไปปิ้งบ่ไปจักติ บ่เอาไปปิ้ง
ไปขายเป็นกิโลบ่
ก็เดี๋ยวเฮาว่าตัวมันไม่ได้ มัน
เออ มันเบาหั่นแหละ น่ะ เก็บมาใช้ในปองนะ อีร้อย ในกระป๋องมันน่ะ
ขอบใจเพิ่นแน่ ยกมือขอบใจเพิ่นแน่ เอาเงินนะ เออ
หาเก็บไว้อีกเด้อลูกเด้อ หาเก็บไว้ให้แม่
ปันกัน ปันกัน ปันกันกับน้อง ไปแล้ว
สบายก่อน
เอาอีตาสบายนำ
สบายป่าลุง สบายป่าลุง สบาย
สบายป่าลุงแม่ติ
ป่าลุง
ไอ้นุ้ยสบายนำดีบ่
สบาย สบายป่าลุง
เออ กำลังสิแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้า ต้มไม้ก็ต้มจืดเรียบร้อยแล้วจ้า ก็สิใส่น้ำยานางลงไปแล้วก็สิแกงพี่น้อง มันลงอยู่นะ เอาสองคน มันปั่นแล้วมันอันนี้ คน แม่ครัวกำลังตำพริกแล้วจ้ะพี่น้อง
ในนก ในนก
แม่ อ่ะ สบายดีดูเถอะลูก เดี๋ยวก็พอ บ่ สวยแล้วก็สวยก็ยัง คนสั่งก็หลาย นี่จ้า มีมักอึจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผักขะแยง ผักบุ้ง ผักพริก
เอาตามถือ
เห็ดก่อบ่ เห็ดกรอจ้า อันนี้ก็คือรำอีรอก ดอกรำอีรอก แซ่บอยู่บ่
หนวดแมว
หนวดแมวบ่ <laughs> เว้าผิดเว้าถูก พี่น้องเอ้ย เบื่อตายติ นี่จ้ะพี่น้อง แม่ครัวมื้อนี้ น้องอ๋อมแอมนะจ๊ะ เมื่อกี้สองพี่น้องเพิ่นไปแลกไอ้ขนมก็ได้เงิน 4,000 กีบ พี่น้องเอ้ย ได้ 10 บาท เป็นตาลุโตนลูกข่อยเก็บไว้บักดนๆหนึ่ง อุตส่าห์ไปหาเก็บมา ได้เงิน 10 บาท จ้า กำลังสิลงมือแกงแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำยานาง น้ำข้าวเบือลงไปจ้า น้องจันค่ะ กลับมาแต่บ้านพ่อ ไปอยู่บ้านพ่อเดือนสองเดือนพี่น้อง หากะกลับมาเด้อจ้า เพราะว่ากลับมาเรียน สิมาเรียนอยู่พี้ น่าจะเปิดเทอมเดือนหน้านี่แหละจ้า แต่ก็บ่แน่ อาจจะบ่ได้เปิด เพราะช่วงนี้โควิดมาแรง ใส่บักอึลงไปจ้า ป๊าด แต่แซ่บ หมากอึก็เก็บมาแต่สวนเฮาแหละพี่น้อง มันเครือมันตายไปแล้ว มันแดดกระดอกกระเดี้ย หมากอึมันได้แก่ดอก เก็บมาเบิดแหละ ประมาณเจ็ดแปดหมากพี่น้อง เสียดายมันได้แก่ ซ้ำได้เก็บแล้วว่าเครือมันตายเบิด มันแดดโพด แดดโพด
เก็บมา
เราก็บ่ได้ออกไปหดมัน ใส่เห็ดก่อลงไปจ้า
เอาออกมาท้าวพรประเสริฐลูก
ท้าวพรประเสริฐ พรประเสริฐหยังเกาะ นางหยังเกาะ
นางวิทยากร
นางวิทยากรเด้อพี่น้อง ชื่อจริง นางวิทยากร ท้าวคอนประเสริฐ เฮ้ย คือประเสริฐแต่วิทยากรว่าซั่น ม่วนบ่พี่น้อง ม่วนบ่
บีบน้ำกินใส่ เอาปั้น เอาปั้นเอา
เดี๋ยวเอาไปใส่ในลูกนะ
ขึ้นไปเอาก้อนไว้เช็ดของเขา
ใส่พริกลงไปจ้ะพี่น้อง พริกหล่อ วันนี้ก็กินฝีมือ สีมือของน้องอ๋อมแอ๋มเด้อจ้า พี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็มาลุ้นนำกันละสิแซ่บแบบใด แต่ปกติเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้พ่อให้แม่กินซุมื้อแหละพี่น้อง ตื่นเดิกลุกเช้าแหละจ้า เสียงก็สิดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงเพิ่นไอ้ปูกระเบื้องเฮือนอยู่ ปูกะโลเฮือนอยู่พี่น้อง ซ่างก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอก อ้ายเจ้าของนี่แหละเป็นซ่างก็ได้ พี่น้องเจ้าของเองแหละ จ้างหยังก็จ้างพี่น้องเจ้าของเลยพี่น้อง เป็นรายได้ โอ้ สีสันกำลังสิเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง เออ เฮาใส่อีปูลงไปนำนะจ๊ะ ก็สิมีเห็ดก่อ ก็สิมีเห็ดเฟือง ใส่ลงไปเลยนะ
หอยอยู่ในนาคือบ่งมเมาเลย อันนั้นนะในหนองนะ
ลายบ่ให้จุบอยู่น้อง
บ่ได้กิน
ใส่เห็ดเฟืองลงไปนำอีกพี่น้องเอ้ย เพิ่มความแซ่บความนัว โอ้ย เครื่องเต็มใจอีกแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้นะ เครื่องแน่นอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า ใส่เห็ดเฟือง ใส่เห็ดก่อ อีปูก็ใส่จ้า จะเบิ่งสีสันแกงหน่อไม้จะแซ่บบ่ เข้มข้นขนาดพี่น้อง น้อง อ่ะ <laughs> ก็สิใส่แป้งนัวลงไปจ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย อ่ะ ใส่ลงไปลูก เออ เกลืออีกจักหน่อย มันหน่อยโพด สิบ่แซ่บ หม้อ เห็ดจน หน่อไม้จนเต็มหม้อ
จ้า แดก
มันบ่หล่นดอก พอได้หาว่ามันสิหล่น คือจะไปแฮงกระดกกว่าเก่าพุ่นน่ะ
พี่
นี่จ้ะ ใส่ปลาแดกลงไปจ้า
ไปเบิดเลยลูก
เออ เลิศไปเลยจ้า บ่เค็มจ้า กลิ่นหอมกำลังออกพี่น้อง กลิ่นมันสุดยอดเลยปลาแดกเลย กลิ่นตวงขนาดแซ่บขนาดพี่น้อง แซ่บแท้แน่นอนจ้า
ปลูกง่ายซื้อของแบบปลาแดกมาดิ
สีสันกำลังเป็นตากิน แซ่บพี่น้องแซ่บ วันนี้เฮาสิกินซุ่มกินแซวแกงหน่อไม้มาเด้อจ้า พี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้ปรุงเลยเด้อ บัดนี้พี่น้องเบิ่งสีสันแกงหน่อไม้สูตรน้องอ๋อมแอ๋ม แซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง เหลือผักกะแยงบ่ ผักกะแยงมาลงบัดนี้ แซ่บแท้แน่นอนจ้า <laughs> ซิมหลายคนแท้สะดอกว่า
ซิม
กับแม่ครัวตัวซิม แม่ครัวมั่นใจว่าแซ่บก็แซ่บตัวเนาะ ใส่ผักกะแยงลงไปจ้า เออ เลิศ ผักกะแยงหน่อยพี่น้อง หอมๆ จ้า นี่ สับนี่ก็เป็นตากินและเสียงกดบอกๆ
แกงสู่
น้ำลายแตกพี่น้องจ๋า
สู่อา สู่อาวกินเด้อ มื้อนี้เด้อ สู่ลุงกิน
แม่น พี่น้องเอ้ย กำลังลงมือกินละจ้า
บายอีกก็ตอน
<laughs> พอแล้ว พี่น้อง สองผ้าบ่ ผ้าสร้างน้ำสร้างก็เฮ็ดได้ สร้างเก่าสร้างเดิมสร้างเพดานแหละ เป็นคนติดสอบถามเรื่องเพดานก็หลายอยู่ สร้างก็บ่ได้ให้บงให้เบอร์ไว้อยู่ ส่วนนี้ล็อกดาวน์ไปเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
น้องมือขาดจก
น้อง จะให้กูนัว
อันนี้ก็อ้ายใหญ่ข่อย นี่อ้ายข่อย อ้ายใหญ่ผู้ใหญ่สุดนะ ผู้ที่ดูแลน้องๆ จ้า พี่น้อง แซ่บบ่แกงไอ้หน่อไม้หลานนะ
หน่อหวานบ่นะ
บ่ แกงหน่อไม้ฝีมือหลานนะ หลานอ๋อมแอ๋ม แม่อ๋อมแอ๋มแกง
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
หวาน
จ้ะ ผมตัวนะ
กินข้าวไปตะ
กินตัวยังนะ แกงหอยใส่กบน้ำมัน
แกงขี้เหล็กแต่เช้า ตาอันบอกว่าป่นขี้เหล็ก กินข้าวกับป่นขี้เหล็กมันวะ
เย้ ได้ของกินงำ
ตามคิวตะ
เอานี้ เอามือเอา
เย้ ได้ของกินงำ
ไว้เอาหมักนี่เอานะ
มันมีในกลางป่าดอก
เอาให้ เอาให้
น้องจันก็ไปเอาข้าวอยู่พี่น้อง พี่น้องก็สักกับฝากบรรยากาศส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณสุขุสุขคนเด้อ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ กดที่ติดตาม ขอบใจหลายๆนะจ้า ขอบใจหลายๆ ขอบใจให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า สบายดีจ้า